กว่าจะผ่าน2 ปีมาก็ ล้มลุกคลุกคลานมันเป็น2 ปีที่แบบต้องดูแลอย่างคักนะคะทุเรียนเพราะว่ามันต้องใส่ใจแห้งอีหลี ปีแรกนะหดทุกมื้อปีที่2มาก็จังมื้อเว้นมื้อนะคะ ตอนแรกก่อนสิขึ้นมาปลูกทุเรียนกับอยู่นี่ก็เป็นป่ายางแต่ว่าก็ ม้างป่ายางออกก็มาปลูกทุเรียน ย้อนไปเห็นเขาปลูก <laughs> พอเห็นแล้วมันเขาได้ผลปะเฮาสิบ่ได้คือกันบ่เฮาก็มีพื้นที่อยู่เฮาก็เลยมาตัดต้นยางขึ้นออกอ่ะก็เลยปลูกทุเรียน ข้างล่างนี่เขาจะปลูกหลายพันธุ์ไว้ถ้าเบิ่งว่ามันสิแสบบ่อนนะ <laughs> บ่ให้เพิ่นตัวว่าตัวไหนแสบอ่ะคือทั้งที่จะมีโมซันคิงนกจิบก้านยาวจังซี่นะ ชะนีพวงมณีเขาก็จะปลูกแกมๆสวนไว้นะเขาก็ปลูกหลายพันธุ์นะปีแรกที่ปลูกทุเรียนบ่ได้มุ่งอีหยังเลยปลูกแบบธรรมชาติคือซื้อพันธุ์ต้นพันธุ์มาค่ะก็ เก็บไว้ในโฮมลือให้มันปรับสภาพกับพื้นที่ที่เขาสิปลูกประมาณเกือบ2 เดือนจังเอาลงดินนะคะ กว่าจะเตรียมเอาไมโครมายกล่องแล้วก็ลงระบบสปริงเกอร์ระบบน้ำลงระบบน้ำแล้วก็จังค่อยเอาต้นพันธุ์ที่เฮา พักไว้ลง การปลูกก็แห้งบ่ได้ขุดหลุมคืออยากมักจังสันจังสีคือเพิ่นว่ายกโคกแล้วขุดปึ๊บเอาลงปั๊บโหลด ฟูรดานกับไอ้ปูนขาวเท่านั้นนะคะ
ตอนปลูกแรกๆปีแรกมีตายบ่ค่ะ
ตายค่ะปีแรกปีสองก็ยังตาย คือ คันเฮาได้ต้นพันธุ์บ่ดีมาแม่นเฮาปลูกเฮาใส่ปุ๋ยดีปานใดเขาก็บ่ยอมขึ้นหากคด ยอดงอข้อสั่นนี่ต้นนั้นคือจบหากเน่าไปเลยนั่งสินะคะ มันก็แล้วแต่ต้นพันธุ์ถ้าต้นพันธุ์ต้นใดดีมันก็ งาม คือจังสุนก็4-5 เมตรเกือบ5 เมตรจังซี่ก็มีนะคะ
บัดนี้ท้อบ่ค่ะ
ถามว่าท้ออยู่มันถอยบ่ได้เด้มันลงทุนหลายแห่งไหม <laughs> ระบบแต่ละอย่างมันเฮาต้องสู้แหมคิดว่าหมู่เขาเฮ็ดได้เฮาต้องเฮ็ดได้จังซี่นะคะ
ท้อแต่บ่ถอยว่าซั่นซะ
ท้ออยู่แต่ถอยบ่ได้ค่ะถอยบ่ได้ขึ้นหลังเสือแล้ว <laughs> ขึ้นหลังเสือแล้วต้องสู้ต้องสู้
อ๋ออยู่ในนี้เฮ็ดจักไร่ค่ะนี่
<laughs> อยู่นี่รวมของแม่ของหยังนำพาแม่ปลูกก็ประมาณ8 ไร่
8 ไร่ใน
6ปลูก 6 คูณ 8
ระยะเวลา 2 ปีเนาะค่ะเนาะโอ้6
2 ปีค่ะ
คูณ 8เนาะค่ะเนาะ
6 คูณ 8ค่ะเพิ่น
มีกี่สายพันธุ์ค่ะในสวน
ในสวนพวงมณีชะนี โมซันคิงนกจิบ ก้านยาว
มีพันธุ์หยังดูแลยากกว่าหมู่ค่ะหรือว่าพอไปกัน
ก้านยาว
ก้านยาว
ก้านยาว ก้านยาวดูแลยาก บ่ขึ้นนอนอยู่หั่นล่ะนกจิบดูแลง่ายค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ว่ามันแสบนกจิบดูแลง่าย ใบใหญ่ยอดใหญ่ดูแลง่ายนกจิบหมอนทองกลางๆค่ะหมอนทองกลางๆถือว่า บ่ยากปานใด จังว่าเบิดสวนส่วนมากประมาณเกือบ100 ต้นสิเป็นหมอนทอง นอกนั้นก็คือเอามาแซมไว้ให้พี่น้องเบิ่งว่า สายพันธุ์ใดแน่ที่เอามาปลูกมันดินจังซี่มันปลูกได้บ่จั่งซี้นะค่ะเพราะว่าสิได้เป็นความรู้สู่พี่สู่น้องนำตัวลองผิดลองถูกแล้วก็สู้ <laughs> ค่ะ
ค่ะ เอาคิดว่า2 ปีมานี่พอใจจักเปอร์เซ็นต์ค่ะในการปลูกทุเรียน
ให้เบิ่งต้นแล้ว 100% มันจะอยู่ประมาณ 70% 30% นั่นคือมันตาย
70 อื
<laughs> มันตายมันดูแลยากมันบ่ขึ้น
ม
บางเทื่อเว้าทิ่มๆเลยต้นเก่าตายอยู่3เทื่อ3อยู่3เทื่อก็มี
อ
ค่ะ
ื
แต่
ม
สิท้อสิถอยจังไดล่ะมันว่างมันก็ต้องเอามาปลูกจังซี่อีกนะค่ะมันสิปล่อยให้ว่างบ่ได้มัน สิบ่งามคือหมู่
ค่ะ บัดนี้โอ้นี่คือกล้วยนี่คือปลูกเป็นพี่เลี้ยงเพิ่นบ่ค่ะ
ปลูกเป็นพี่เลี้ยงที่แรกว่าจะปลูกเป็นพี่เลี้ยง แต่ว่า มันก็ มาปลูกพร้อมกันกับทุเรียนรุ่นทุเรียนแหม
อืม
<laughs> ปลูกรุ่นทุเรียนปกติแล้วค่ะสิปลูกเป็นพี่เลี้ยงจะต้องปลูกกล้วยไว้ก่อน <laughs> เขาจังสิเอิ้นพี่เลี้ยง
ค่ะ
<laughs> อันนี้จะไผเลี้ยงไผอะนะคะ
ค่ะ
ปลูกพอได้กินซะ
อืมปลูกพอได้กินเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ อยากฝากคนที่คิดจะปลูกทุเรียนเพราะว่าต้นพันธุ์มันก็ราคาสูง
มาบัดใดก็ตกหลุมเก่าหั่นล่ะ
ก็ให้แบบว่าให้ศึกษาดีๆก่อนเด้อค่ะจังปลูกก็คือจังเจ้าของนี่ก็โอ้ยลงทุนแบบหลายเพราะว่าประสบการณ์ก็บ่มีความรู้ก็ เวลาเฮาไปหาพี่หาน้องไปเลาะถามจังซี่บางหม่องเขาก็บ่อยากบอกเฮาบางหม่องเขาก็แนะนำเล็กๆน้อยๆ
ไม่จะสวยไปนะเว้ยเห็นว่าก็ได้ แถวนี้มันใหญ่มันเสมอหลายอยู่ดอก
คือทั้งหมดที่สิเป็นสวนทุเรียนได้คือต้องอาศัยความขยันแล้วก็
ทะเลบ้านโนนปะ
ดูแลเขา
เฮ้ย
เหมือนเลี้ยงลูกน้อยดูแลให้ดีๆดูแลตลอด
สวยแฮง เสาไฟบังเว้ย
ก็ช่วงนั้นก็จะป้าถิ่มเนี่ยจักหน่อยอาทิตย์หนึ่งพอกันเทื่อนึงให้พ่อจ้างให้เพิ่นมาให้หดมาหยังให้จังซี่น้ำบ่พอกลับมาเหลืองบ่เป็นกล้วยจังซี่นะค่ะ
อืม
กลับมามันก็เหลืองมันก็ กว่าจะเอาคืนให้มันเขียวมันงามได้ก็ยาก
อืมบอกง่ายๆคือต้องแบบ
ดูแลตลอด
มีความ อืม
คันสมมุติว่าเป็นโรคคักๆนี่3 มื้อ 7 มื้อ 3 มื้อนี่ต้อง ฉีดยาพ่นยาแล้วคันโรคลงเขาน่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ประมาณนะ
โอ้เว้าง่ายๆต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะผู้ใดสิคิดสิปลูกทุเรียนนะคะให้ศึกษาดีๆเพราะว่ามันต้นทุนในการดูแลสูงใจต้องรักแล้วก็ ฮักในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดนั่นล่ะค่ะเดี๋ยวก็สำเร็จค่ะค่ะ